ช่วงวันวันพันกว่าเรื่อง โดย น้องทาม เย้ สวัสดีครับแม่ น้องทามวันนี้มีอะไรจะมาถามพ่อหรือคะลูก
เรื่องทำไมเราต้องไหว้พระ
ใช่ ทำไมเราต้องไหว้พระนี่พาไปวัดก็ไหว้พระประจำเลยน้องทามมาชอบไปเที่ยว เพราะว่าที่วัดมีสนามเด็กเล่นด้วย <laughs> วัดตะคำเคน ครับ การไหว้พระเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาของคนไทยมีตั้งแต่โบราณโบราณเลยค่ะลูก เป็นการแสดงออกถึงความเคารพต่อสถานที่หรือบุคคลเช่น พระพุทธรูปหรือพระสงฆ์นะครับส่วนมากก็จะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับ รวมถึงพวกญาติผู้ใหญ่ หรือบุคคลต่างๆ และก็ยังรวมถึงพิธีกรรมต่างๆด้วยน
ไม่รู้บอกเลย
ี่ ใช่เป็นอาร์ตทอยของพ่อเอง <laughs> การไหว้แบ่งเป็นสามระดับนะคะลูก ไหว้แต่ละอย่างไม่เหมือนกันหนึ่งระดับที่หนึ่งนะครับหมายถึงการไหว้พระ รัตนตรัยปูชนียสถานนะครับโดยมีการพนมมือพนมมืออย่างเงี้ยลูก ไว้ที่หัวแม่มือไว้ที่หัว เนี่ยสวัสดีครับ นะก้มหน้าพอประมาณดังรูปเลย สองการไหว้บุคคลหรือไหว้คุณครู ครับ ไหว้พ่อไหว้แม่ส่วนมากก็จะเป็นบุคคลที่มีอายุเยอะกว่าเราหัวแม่มือต้องจดปลายจมูกจมูกอยู่ไหนเอ้ยอยู่นี่ไง สวัสดีครับ โอ้ รูปพี่เขาเลยนี่ต้องจดจมูกลูก นิ้วโป้นิ้วโป้ เข้าใจไหม เออมันเป็นแบบอย่างที่ถูกต้องเป็นประเพณีของไทย สาม การไหว้บุคคลที่เสมอกันเหมือน ไหว้เพื่อนเออนี่ไงจบจบสวัสดีจ้าขอบคุณนะครับ ก็จะเอาพนมมือซิ แล้วเอาไว้คาง นี่นิ้วโป้อยู่ไหนวางไว้ที่คางสวัสดีค่ะ โอเคไหม เออไหว้มีสามระดับนิ้วโป้ไว้นี่เลยกลางศีรษะก็ หว่างคิ้วนี่ก็จะเป็นไหว้พระ จมูกก็เป็นไหว้คุณครูคางก็ไหว้เพื่อน ครับ การไหว้พระ มีความหมายอันลึกซึ้งนะครับในด้านของศาสนาและวัฒนธรรม ในด้านศาสนาเป็นการไหว้พระเป็นการแสดงออกเคารพต่อพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุดของศาสนาพุทธ และการระลึกคุณงามความดีของพระพุทธเจ้า
เหมือนอะไร
สวยป่ะอาร์ตทอยอาร์ตทอยลูก นะครับ ส่วนมากก็เป็นการเคารพนะคะลูกนี่
สวยจัง
อ่ามีวัดวัดพ่อวัดมาโชว์สวยไหม อ้าว ชอบอาร์ตทอยของพ่อ นี่เดี๋ยวพ่อทำให้อีก ครับ และที่สำคัญการไหว้พระขอพรนี่ เราไหว้เพราะความเคารพแล้ว คราวนี้เราไหว้เพื่อขอ นี่ขอหวย นี่ เห็นไหม เป็นการขอพรจากพระพุทธเจ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ เป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจนี่ ตัวนี้ไม่ชอบเหรอ สีน้ำตาลเยอะเกินไป
ชอบสาวพันธุ์แท้มันเป็นผู้หญิง
ได้เลย เดี๋ยวพ่อทำมาให้อีก ครับ สรุปทำไมเราต้องไหว้พระนะครับ เป็นการแสดงออกถึงความเคารพต่อพระนะครับ และเป็นการสืบสานประเพณีอันดีงามของชาวไทยนี่ เป็นเอกลักษณ์ของชาวไทยนะครับ ที่ต้องไหว้พระนี่ เพราะว่าเป็นประเพณีค่ะลูก <laughs> ตัวนี้น่ารักไหมล่ะ
แต่น่ารัก
มาถึงคำศัพท์นะครับ การไหว้ภาษาอังกฤษก็คือ pay respect
เฮ้ยเล็บเบ็ด
ใช่ครับ pay respect ส่วนภาษาจีนก็คือ เซจิง
เชจิ้ง
เซจิง
เชจิ้ง
ใช่ครับ pay respect หรือ เซจิง นะครับ คำต่อมานะครับ อืม ยังไม่หมด คำต่อมานะครับ พระภาษาอังกฤษเรียกว่า มัง มัง มังนะครับ ส่วนภาษาจีนก็คือ เสิง
หนึ่ง
เสิง
สอง
เสิง
สาม
ครับ พระมังหรือเซิงนะครับ ครับ มา มา อืม พระแล้ว ต่อไปก็เป็นคำว่า ขอ ขอ ภาษาอังกฤษก็คือ please
พี
please
พี
ครับ ส่วนภาษาจีนก็คือ ชิง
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 ชิง นะครับ อืม ขอ please หรือ ชิง นะครับ อืม อ่า คำต่อไปนะครับ พร ภาษาอังกฤษก็คือ blessing
เบสิ
blessing
แบติง
อ่า ตัวส่วนภาษาอังกฤษก็คือ ฟู่ฉู
ฟูจู
ฟู่ฉู
ฟูจู
ครับ blessing หรือ ฟู่ฉู นะครับ นี่ขอพร อ่ะ ตัวสีเหลืองสวยไหม ก็พยายามทำไปเรื่อยครับ วันนี้ก็คงได้สาระและความบันเทิงเล็กๆน้อยๆนะครับ
บ๊ายบา ย
นี่มีเด็กๆมาสวัสดีบ๊ายบายกับเราด้วย โอเค
บ๊ายบาย
ใช่ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย คลิปหน้าจะทำโมรี่ นี่อาร์ตทอยตัวใหม่ของเรา <laughs> เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า ไม่ก็พอจะทำให้สีสันสดใสเลยลูก
ทำทำนะคะ